DEEQUICK สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาดูนะครับ กับพัดลมไอเย็นนะครับ จากร้านไทยเมกาเทคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมไอเย็นนะครับ เหมาะมากนะฮะสำหรับหน้าร้อนแบบนี้ ใครๆก็คงอยากอยากได้พัดลมที่ให้ความชุ่มชื้นนะครับหน้าตาแกะกล่องมาเลยนะฮะก็เป็นแบบนี้นะฮะตัวนี้เขายาวประมาณยี่สิบห้านะครับคูณยี่สิบเซนนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ โอเค นี่ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ แกะดูข้างนอกก็จะมีเรียบง่ายนะฮะ เป็นพัดลมและข้างบนเป็นที่น่าจะเป็นที่ใส่ไอน้ำเนาะ แล้วก็มีคู่มือนะครับ ตรงนี้เป็นสายสายรัดสายห้อยนะครับ เดี๋ยวเราใส่อย่างนี้ได้นะครับ ใส่เลยแล้วกันนะครับ เป็นตัวนี้เป็นใยสังเคราะห์เหมือนหนังนะครับ ก็โอเค เหนียวดีนะ ข้างหลังนี้เขาจะมีปลั๊กนะครับ เรียกว่าปลั๊กดีไหม ที่เสียบไฟนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็เสียบกับ พอดีเสียบกับลำโพงนะครับ อ่า ยู เอส บี เอาแค่ไฟมาเลี้ยงนะครับ จริงก็จะได้เป็นแบบว่าอารมณ์เปิดลำโพงก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ใช้พัดลมตัวนี้ไปนะครับ ก็นี่ใช้ได้นะ มีไฟด้วย โอเค วิธีการใช้งานก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็แค่ใส่น้ำขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ปิดเขากันน้ำกระฉอกนี่ครับ นี่ความแรงเขานี่ระดับสองครับ โอ้แรงนะครับ แรงทีเดียว เดี๋ยวลองดูพัดลมนี่ครับ แล้วก็แรงระดับสาม อันนี้แค่พัดลมนะฮะ ปรับได้ด้วยนะ หมุนได้ด้วย นี่ แล้วก็ถ้าเราไอน้ำนี่ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ก็ได้ความชื้นเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้ เย็น เย็นเลยเนี่ยฮะ โอ้ เย็นเลยนะฮะ ถ้าเราอยากจะได้อารมณ์แบบมีไฟนะครับ ไฟกระพริบสวยๆนะครับ ก็ได้นะครับ นี่ถ้าเราตั้งเวลานะครับ นี่ ก็ตัวนี้นะครับ โอ้ ผมบอกเลยว่า นี่นะ เอ้ย พอเรา ไอ ไอน้ำใช่ไหม แล้วก็ทิศทางพัดลม พอเราเปลี่ยนทิศทางของพัดลมนะครับ มันก็จะดูดไอน้ำไปด้านที่เราต้องการด้วยนะครับ นี่ไอน้ำก็จะไปด้วย อืม อันนี้ก็ สะดวกดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ นอกจากจะเพื่อความเย็นให้กับเราแล้วฮะ สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะครับ ที่ต้องการความชุ่มชื้นเนี่ยก็ใช้ได้นะฮะ มันก็ช่วยได้เลยนะครับ ก็จะมีต้นไม้บางประเภทเนาะที่เราปลูกในคอนโด อ่ะ อันนี้ก็จะใช้ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ พัดลมไอเย็นนะครับ ของร้านไทยเมกะเทคนะฮะ ตัวนี้ก็ขายราคากันไม่แพงนะครับ ก็เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความเย็นนะครับ แล้วก็ชุ่มชื้นไปด้วยนะครับ หน้าหนาวก็ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาว เพราะว่าผิวแห้งนะครับ แล้วก็เปิดให้มีความชุ่มชื้นในอากาศนะ ผิวเราจะได้ไม่แห้ง หน้าร้อนก็จะยิ่งเย็นนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ต้องการความชุ่มชื้นควบคุมสภาวะแวดล้อมนี่ตัวนี้ก็เหมาะมากๆนะครับผมยังไงสำหรับ DEEQUICK ก็วันนี้สวัสดีครับ ใครที่ชอบการรีวิวแกดเจิตของผมก็ หรือว่ามีใครอยากจะฝากรีวิวอะไรก็สามารถบอกมาได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ ฝากกดฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ